สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับนัทนะครับ มีรถมาแนะนำหนึ่งคันเพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว Special นะครับรุ่น L4708 เป็นรถรุ่นนิยมเลยนะครับ ราคานะครับก็อยู่ที่ 429,000 บาทนะครับ เช็คใหม่ทั้งหมดนะครับ จัดยางโอตานิให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรถก่อนที่จะรีวิวการทำงานระบบฉบับเต็มให้ดูนะครับ คันนี้ครับรถเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับ สีใหม่ทั้งคันสติกเกอร์ใหม่นะครับ สลักคานหน้านะครับ แป๊บสายไฮดรอลิกกระจังหน้าไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ครับโลโก้สติกเกอร์รุ่นเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ยางนะครับจัดโอตานิให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นครับแค่ยางก็ 20,000 กว่าบาทแล้วนะครับ 30,000 ละล่อเกือบ 30,000 แล้วครับ ชั่วโมงการทำงานครับอยู่ที่ 2,124 ชั่วโมงการทำงานครับ ดูครับรายละเอียดต่างๆนะครับ ใหม่ทั้งหมดเลย แผ่นหลังคาไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับ ใหม่นะครับ สีก็เก็บใหม่ หางใบเต็มๆครับเปลี่ยนให้ใหม่ทุกใบเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ใครได้ไปคุ้มครับ แขนหลังจัดเป็นกล้ามปูยกน้ำหนักได้หนักๆแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็ จัดกล้ามปูให้เหมือนกับ L5018 เลยนะครับ ก็ 47SP ก็เทียบเท่ากับ 5018 แล้วครับ FC ครับ ใครที่สนใจอยากได้รถดีๆ ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ ก็ งบอาจจะสูงหน่อยนะครับ แต่เราเช็ค เก็บงานจบนะครับ ตรงนี้นะครับ การันตีว่าจบแน่นอนนะครับ เช็คระบบพร้อมใช้ 429,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบ เชิญชมรีวิวการทำงานครับ น้ำครับ แน่นๆนะครับ เครื่องเกียร์ระบบแน่นมากๆนะครับ ได้ไปเหมือนรถใหม่มือหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 58 นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ร้านเราขายเฉพาะเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้ FC ท่านใดสนใจนะครับ หรือพี่น้องทางฝั่งสปปลาวสนใจ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศไทย แต่ส่งฟรีแค่ 300 กิโลเมตรแรกนะครับ สนใจราคาเพียง 429,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมครับ